สวัสดีครับ ลูกๆศิษย์เก่ารุ่นต้นๆเลยศึกษาสงเคราะห์โนนสมบูรณ์ เมื่อก่อนขึ้นอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เปลี่ยนเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์50จังหวัดขอนแก่นนะ เจอนะเป็นลูกศิษย์รุ่นแรกไม่ใช่รุ่นแรกรุ่นเกือบแรกๆแหละ ไปเป็นจุที่นั่นก็ได้สอนป.2 เด็กรุ่นนี้ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวทำงานทำการกันหมดแล้ว เพิ่งหากันเจอนะบอกว่าครูขาพวกหนูจะไปเยี่ยม จะไปสวัสดีปีใหม่คุณครูมีที่พักไหมเนี่ยเอาดูนะลูกที่พักไม่รู้เป็นที่พักได้หรือเปล่า นะ เป็นแบบ อะไรอะไรก็ไม่รู้เป็นโรงเตี๊ยมมั้งนี่เนาะเนี่ย มีห้องอยู่3ห้อง <laughs> แต่มีห้องใหญ่อยู่1ห้องลูกห้องเลี้ยงตั๊กแตนตอนนี้ตั๊กแตนตายหมดแล้ว เดี๋ยวกูจะเอา ทำความสะอาดได้ดีเลยใครเมาก็นอนมันในมุ้งเนี่ยเนาะ มุดหัวกันนี่แหละนะยุงกับกัดย่างดีเลย คุณอยู่คนเดียวนะ คุณนายครูหรือแม่บ้านครูก็เป็นผอ.อยู่ยังไม่เกษียณตอนนี้โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล ก็มีบ้านหลักอยู่โน่นโฮมการ์เด้นไม่ค่อยได้ไปอยู่หรอก ใน มดให้แมงอยู่อันนี้จะเป็นสระนะลูกเป็นสระปลา เลี้ยงปลาไว้ตั้งแต่ปี58เกษียณมาก็มาลงเลย มีทั้งปลาดุกปลาหมอปลาบึกสารพัดปลาร่วม โอ้ยเป็นหลายพันตัวเลยเนี่ยเนาะหลายพันตัวเลย มาบอกข้างๆก็ไปเลี้ยงปลาหมอนะใครอยากกินปลาใครเป็นเซียนตกปลาก็หาเบ็ดไป หาแหไปอันนี้คุณจะนำขึ้น ก่อนพวกหนูจะไปเนี่ยคุณจะเอาให้หมดเลย นะมีพุทราด้วยนะพุทราไร้เมล็ดนกเต็มเลยกิน มีที่อยู่2งานนะ นิดเดียวเจ้าแมวดิ้นตายนะ นานี่ก็เป็นนาของชาวบ้านเขาซื้อต่อจากเขามา นั่นนี้ก็จะเป็นพวกฝรั่งเต็มไปหมดแหละนะ อยู่กลางทุ่งนา ใครอยากร้องร้องใครอยากลำลำใครอยากระบงระบายอะไรได้ทั้งนั้นนะทั้งวันทั้งคืนก็ได้ไม่มีใครว่านะ ขอให้มีพลัง อาหารการกิน ไปหาเอาข้างหน้าเด้อไม่ต้องหอบไปอันนี้จะเป็นมูลไส้เดือนนะ ใครอยากเลี้ยงไส้เดือนใครอยากนำงานครูไป PR เพื่อขายมูลไส้เดือนก็จัดไป นะพวกนี้จะล่อนโลกจะล่อนนี่กำลังเตรียมล่อนละ เนี่ยเลี้ยงกันโอ้โหตลอดคนเดียวนะเนี่ยทำงานคนเดียว หามรุ่งหามค่ำไม่ได้หลับไม่ได้นอน บางคนบอกครูก็สู้คักแท้เอาชีวิตเกิดมาต้องสู้ลูกนะ มาต้องสู้ทำไปเถอะยังไม่ตายทำไป หลายคน สายสวัสดคุณครูชื่อแม็กคุณ หนูสายสวัสดนะนักวอลเลย์บอลว่าเอา นุสลาบ้างเจ้า อะไรหลายคนเลยนะรุ่นนี้เป็นรุ่นของสมรสคำสิงห์นะครับจำแม่น เพราะเขาเป็นนักมวยชื่อดัง เมื่อก่อนชื่อพิมพ์รันสิทธิ์อรันนะสมรักกับพิมพ์รันเล็กสิทธิ์อรัน สมรักนี่เขาเรียนโรงเรียนมหาไถ่สมรสเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โนนสมบูรณ์ เจ้าวาสนาเจ้าอะไรพวกนี้หลายคนที่ครูไม่เอ่ยชื่ออย่าน้อยใจนะครับวาสนาเป็นลูกของ นาตีกับนาอ๋อยนะ เมื่อก่อนคุณครูก็ต้องไปพึ่งพาอาศัย ไปเซ็นไว้ก่อนเงินเดือนออกไปจ่ายปลากระป๋องบ้างอะไรบ้างเนาะ ครูไพศรีครูวันใจครูธรรมลงค์ นะ ครูไพศรีครูลุงนิรันดร์เสียดายครูลุงนิรันดร์ตายไปซะก่อนเพื่อนเนาะ ไม่เป็นไรคนอยู่ก็สู้กันไป ครูไพศรีตอนนี้เปลี่ยนเพื่อเป็นไพศิษฐ์นะครับอยู่ที่บุรีรัมย์นะ อันนี้เป็นด้านหน้านะลูกนะด้านหน้าด้านหน้า จะทำใครเป็นช่างไปทำอะไรเด้อในจุดเช็คอินเนี่ยงามๆเนี่ยดูมะเขือดูมะเขือ มะเขือเจ้าพระยาต้นเดียวแต่งามสุดๆเห็นไหมลูกนี่เห็นไหม ปลูกต้นเดียวดกปันยังเพียกับบ่มีเอาน้ำมูลไส้เดือนลดเนี่ยเดี๋ยวจะปลูกสัก10 ต้นขายมันทั้งปีเลยเห็นไหมครับ ลูกงามเปาะนี่คือมะเขือเจ้าพระยาหรือมะเขือเปราะ เอาให้ดูภาพรวมนะลูกนะ อันนี้เป็น peanut butter นะไม้ต่างประเทศ เนื้ออร่อย เม็ดก็คั่วแล้วก็ดีดีแซ่บอันนี้เป็นมะละกอ ใครอยากได้พันธุ์ไปซื้อนะเตรียมรถไปพาไปซื้อราคาถูกๆมะละกอแขกนวลดำเนินมะละกอเตี้ยจากแม่โจ้นะครับ ข้างบนนั้นจะเป็นหม่อนนะลูกหิมาลายันแดงหิมาลายันขาวก็อยากได้พันธุ์ก็ไปเอา ขุดตอนไปเยอะเลย ถ้ารากยังไม่ออกก็ เอาที่อยู่ไว้ได้ส่งไปให้นะ ไม่มีปัญหา ด้านนี้ก็จะเป็นไส้เดือนนะ ลมก็พัดพังหมดอยู่คนเดียวยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ขี้วัวแช่น้ำเล็ก bedding นะลูกนะมาเลี้ยงไส้เดือน หลายคนบอกว่าหนูจะไปสวัสดีปีใหม่คุณครูไป รุ่นนี้มีร่วม30 คนบ้างเนาะถ้าครูจำไม่ผิดเนาะ จะได้มงคลแหวมตายก่อนหมูบักมงคลตายไปแล้ว คนเดือนพวกอะไรล่ะพวกผลบุญพวกอะไรพวกนี้เนาะหลายคนเลยแหละ จำชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างมันเยอะ ก็ไม่ได้เจอกันเนาะตั้งแต่จบมาครูก็ย้ายไปอยู่เพชรบูรณ์ก็หายสาบสูญไปเลยครูพลัก ตอนอยู่ก็พาไปตีวอลเลย์บอลบ้างจัดงานอีเวนต์ เอาหนังกลางแปลงมาฉายจัดฟุตบอล โนนสมบูรณ์ครับบ้างอะไรบ้างทำมันไปทุกอย่าง แต่พอย้ายไปหายจ้อยเลย ศึกษาผู้ใหญ่ก็เปิดนะ เปิดยังไม่จบเลยพอจบม.3 รุ่นแรกปิดจ่อยบ่มีผู้ใดสานต่อ จบม.3 เนาะ คุณครูกมลรัตน์อุปจิตกุลคุณครูวันชัยครูธรรมรงค์พวกนี้สอนกันอุตลุดช่วยกันสอนครูไพศิษฐ์ คุณครูสมควรนะครับสอนได้ตังบ้างไม่ได้ตังบ้างก็สอนไป นะเพราะว่านายบุญรักษ์เป็นต้นคิดในการเปิด พี่ลักษณาอาจารย์ใหญ่ไม่ยอมเป็นผอ.อ้าวพี่ทองดีเป็นผอ.โรงเรียนการศึกษาผู้ใหญ่ มวนกุ๊บนั่นคือนายบุญรักษ์คลองมิ่งครับตัวตนที่แท้จริง ไม่มีอะไรมีแต่ความสนุกสนานแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามีเพื่อน ขอบพระคุณทุกคนนะครับทุกท่านด้วยที่ติดตามรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาทุก โรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นศึกษาสงเคราะห์โนนสมบูรณ์ ศึกษาสงเคราะห์เพชรบูรณ์พระปิยมหาราชรมณีเขต โสตศึกษาเทพรัตน์เด็กหูหนวกนครราชสีมาปัญญาเด็กปัญญาอ่อน และ ครูผู้ปกครอง จังหวัดชัยภูมิศูนย์การศึกษาเพชรบูรณ์ที่นายบุญรักษ์ไปเป็นผู้บริหารรวมทั้ง โสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ลูกศิษย์ลูกหาลูกๆและหลานทุกคนคิดถึงทุกคนนะครับ 0818787089 16 17 18 พบกัน ศิษย์เก่าจากโรงเรียน ศึกษาสงเคราะห์โนนสมบูรณ์วันนี้เป็นราชประชานุเคราะห์50บริหารจัดการโดยคุณท่านผอ.น้องผอ.สุวิชยาคนเก่งนะครับ ใจขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ ยาวเลยครับคลิปนี้